คนละรสชาติที่ว่าต้มเลย
เออเหมือนเหมือนกันเลย
อืม
โอ้เคี้ยวกระดูกมันกรอบแกรบ
บอกไม่ถูกมันมันเหมือนนะมันก็ไม่เหมือนกบนะ นะ
เจียวหน่อย
ฮะ
เออมันคาว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนแมะแซมไซคุณนาคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจามาพี่น้องมา
วันนี้มึงเอาเมนูอะไรมาแนะนำกูเนี่ย
อึ่งช็อตอึ่งช็อต
โอ
เนี่ย้ อึ่งช็อตเอาเลย
กินเบิงกินเบิง
เราลองมึง
เบิงเบิงดิกินเบิง
รับแรกกันเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าลองลอง
สดสดเจียวกัน
ไม่เปิดต่ำกันเลย มันจิ้มได้นะ
กินกินกินแต่น้ำจิ้มก่อนนะชิมน้ำจิ้มก่อนนะ
ชิมชิมไม่ได้ชิมนะเปิดเปิดต่ำกันเปิดต่ำ
สดก่อนสดก่อน โอ้เริ่มเริ่มเปิดต้ม
เปิดต่ำกันเปิดต่ำ
เริ่มสไตล์
มันเหลือไข่บ้างไม่ไข่บ้างแล้วปะปนกันไป
เออ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง
จัดไปวันนี้ กลิ่นกลิ่นมากลิ่นกลิ่นน้ำอ่ะ
อื
อืม
ม
อุ้ยได้ไหม
ได้ไหม
เอ็มเอ็ม
ไอแอมเว้ย
อืม
ไอ้แค่แค่ชิมแต่ข้าไม่ช็อตกับแกนะเองช็อตกับคนเดียวเลยนะ
อืม
แค่แค่ชิมข้างนอกนี่นะ
เอ็มเอ็ม
พี่ชาติพี่น้องหนีหมดเลยวันนี้
วงแตกไปแล้วครับ
โอ้ คนละรสชาติที่ว่าต้มเลย
เออเหมือนเหมือนกันเลย
อืม
แซ่บกว่าป่ะ
อืม
แต่แอมใช่ไหม
เอ็มเอ็ม
โอ้เคี้ยวกระดูกมันกรอบแกรบกรอบแกรบอะ
น่าจะเหนียวเนี่ย
อืมไม่เหนียว ได้อยู่อืมก็ดูกรอบ อืม นี่ก็เหมือนช็อตละ
โอ้โห
รสชาติเหมือนอะไร
ไม่รู้มันก็ไม่คาวอ่ะ
เหมือนซีฟู้ดไหม
เหมือนซีฟู้ดอยู่แล้วล่ะ <laughs> กินซีฟู้ด
คือซีฟู้ดเจียวซีฟู้ด โอ้โห
ไอเนื้ออึ่งเนี่ยมันเป็นเนื้อที่บอกไม่ถูกมันมันเหมือนนะมันก็ไม่เหมือนกบนะ นะ
อืมมาเด้อมาเด้อ
อืม
มาพี่น้องเด้อ
ได้ได้ได้
ใจใจเยอะ
น้ำจิ้มอร่อย
อืม
ยกโซดไปหนึ่งที
อืม
โอ้ เราเคยกิน
เราเคยกินกับอึ่งต้มใช่ไหม
นะ
เราเล่นเรามากินแบบนี้กันเลย
อืม
ก็มีรสชาตินะ กระดูกมันกรอบ
อืม
อืม
แซ่บป่ะน้ำจิ้ม
โอ้โห
อืม
มาดิ อืม
แล้วก็แซ่บ
ไม่คาว
บ่บ่
อืม
อืมอืม
อืม กระดูกกรอบอ่ะ
มาเด้อมาเด้อนกแม่แซ่บซ่าจ่าเยอะจ่าเยอะเออ อึ่งช็อตอึ่งสด
อืม
อึ่งช็อต
อืม
อึ่งช็อตนะ
กดอิงกดอิง
เออกวดอิง
กินตีนก่อน
โอ้โหกระดูกเสียงกระดูก
กรอบกรอบกระดูกกินได้
อืม
จริง
อืมอืม
อืม
อืม ขั้นขั้นต้มมันก็มันก็แซ่บมันได้สดน้ำบ่ล่ะแต่ว่านี่คือว่า
อืม มันได้รสชาติน้ำจิ้มเต็มเต็ม
เออเนี่ยได้มาจิ้มจิ้มแจ่ว
เนี่ยเนี่ยเต็มลำเนี่ย อืม
ลายแตก อยากชิมอ่ะ
ไปจัดไป
น้องอยู่
ขอขอชิมคำนึง
อืมเอาน่องมันน่องมัน
คืออึ่งต้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นไหม
อืมจิ้มจิ้มดู
เหมือนอึ่งช็อตนะพี่
อึ่งช็อตใช่เหมือนหมึกช็อตอ่ะแต่เป็นอึ่งช็อต
ใช่อึ่งช็อต
น้ำจิ้มอร่อยนะ
อืม
มันไม่คาวนะ
ไม่รู้สึกถึงความคาวเลย
ไม่มี
อร่อย
เนี่ย
บอกข้าวหรอกครับ
อืม
กินมันก็บ่บ่บ่คือ บ่คืออย่างจะเปรียบเทียบบ่ถือจะเทียบเปรียบเทียบกับอิหยัง
อืม ไอ้อึ่งเนี่ย อึ่งอ่ะมัน มันรสชาติมันไม่เหมือนกบอ่ะ
ไม่เหมือน
เนื้อมันอ่ะ
อืม
กบเหมือนไก่กบรสชาติเหมือนไก่
แต่ถ้าอึ่งยางอ่ะ เหมือนกบ
อืม
อึ่งอ่ะอึ่งยางอ่ะ
ตัวมานี่นี่ตัวนี้ไม่เคยกินเลยเกิดมาไม่เคย
มา
มา
กินมาชิมเร็วๆ
กูจะอ้วกไหมเนี่ย
ไม่อ้วก
มา
อ่ะเดี๋ยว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 ดึงเนื้อให้
เออเออเอาเดี๋ยวเนื้อมาเพราะกระดูกไม่กิน
มามามา
เอ็มเอ็ม
อืม
กลัวจะอ้วกนะสิ
มามาพี่น้องมา
เหม็นบ้างไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็น
บ่บ่บ่เหม็น บ่เหม็นบ่ข้าวบ่ตุ
ไม่เอาไม่เอาเครื่องในนะ
ข้างในไม่มี
เอาเนื้ออย่างเดียวนะนิดหน่อยพอเผื่อกินไม่ได้
เราจะติดใจน้อง
อืมไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
นะ
เหมือนเนื้อไก่อะ
ไก่อีกแล้วเหรอ
<laughs> กูกินเนี่ย
ไก่ตลอดอ่ะ
เหมือนเนื้อไก่
มัน
แต่ว่าเนื้อมันจริงไม่ค่อยมีรสชาติเนี่ย
ไม่มีอ่ะมันมันจะได้รสชาติไก่เนี่ยเนี่ยน้ำจิ้มเราเนี่ยถ้าทำอร่อยก็อร่อย
บ่บ่บ่ มันคือ จืดจืดซื่อๆเนาะ
อ๋อเนื้อมันไม่มีรสชาติเลย
อืม
จืดๆเนาะ
อืม
เนี่ยนะ
คันคันคันบ่จิ้มคือจะ
แต่หน้าตามันน่าคาวมันไม่คาวนะ
ไม่เข้า
เออ คนบ่เคยกินก็ว่าเป็นตาข้าวเป็นตาย่านนะพอกินลงกินลงไป
อืม
กินแล้วก็แอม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 
แล้ว
มันมีตับมีอะไรป่ะในตัว
เขาเอาออก
อ๋อ
ที่จริงมันมีที่ตัวแต่เดียวเอาออก
แล้วเคยกินไหมที่มีตับมีอะไร
ก็กินหมดอะถ้าต้มอะเขาก็ไม่ได้เอาไส้อะไรออก
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
มันไม่มีรสชาติอะไรที่จะทำให้กินไม่ได้อะเขาไม่มีการเอาผ่าท้องนะอึ่งอะ
อืม
อืม
เขาทำความสะอาดคือแบบเอาเมือกเอาอะไรออกแล้วต้มเลย
ผ่าเขาไข่มันลอยหมด
พวกเดียวกับกบพวกอะไรนะ
กบเขาเอาไส้ในออกเขา
เอาเอา
อ๋อกบกินไม่ได้นะ
เขาไม่ได้
ต้องเอาใส่มันออก
เขาไม่กินอะ
กบตัวมันไง
ตัวน่ารักพอดีคำ
ไม่ใช่เราไม่ได้ใส่เพิ่มนะ
อืม เอามา
พี่โรด
หอยนางรมกินเป็นไหม
อืม
อืม
กินเป็นไหมพี่ร้านอ่ะ
มาโลดตระกูลหอยนะ
เอาแบบตัวใหญ่ๆอะเนาะ
กินกินเป็นไหม
มาโลด หอยนะ
ไม่ดีกว่าพี่สำราญไปหาหอยเชอรี่ดีกว่า
เออหอยเชอรี่ก็น่า
เนาะหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ ไปไปเดี๋ยวพาไปหา
หน้าตาเหมือนเมาไหมเหมือนเมา ง่วงนอน
หน้าตาเหมือนอื่น
เออง่วงนอน ตื่นเช้า
โอ้โห
ๆเฮ้ยแซ่บว่ะแซ่บจริงว่ะ
อืม เนี่ยสำราญ
ได้ว่ะได้ว่ะ
สำราญกินโชว์ เอฟ ซี ไป
เออเพราะว่านี่กิน
นะอากูก็
อร่อยทุกอย่างเลยนะพี่ร้านอ่ะ
อากูเคยกินแต่ต้มกินแบบนี้แล้ว ก็กินได้แหละแต่ว่า อืม
มันก็อร่อยนะแต่เมื่อกี้โยไปยังก็ไม่รู้จะกินตรงไหนของมัน
อืม
มันต้อง
พี่สำราญเคี้ยวกระดูกไง
มันต้องกินนี่เลยแกแกไม่เหลือซากเลยใช่ไหมกินทั้งตัวเลยใช่ไหม
ใช่
น้อย
บ่บ่
เออ
กินกระดูกได้
ต้อง
บ่จง
มันกรอบนี่กูก็กิน
กินอย่างเงี้ย แล้วคนชอบกินกระดูกอ่อน
พี่สำราญเขาชอบกรุบรู้เปล่า
บ่จงบ่จงไว้แม้แม้กระทั่งวิญญาณ
บ่อ๋อไม่เหลือไว้แม้กระทั่งวิญญาณ
งาน กินให้หมด
สะกดวิญญาณลงกระเพาะไปแล้ว
อืม ว้า แอมแอมพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อันเรียกร้องมาให้กินอึ่งให้เบิ้งรอบสองต้มอึ่งบ่ได้ต้มพี่น้องรอบนี้
อึ่งช็อตปะ
ไว้อึ่งช็อตแทน
ครับ
มี
เปลี่ยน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 สไตล์
มีเสียงมีเสียงเกียร์นิดหน่อยไม่เป็นไรเขายังไม่เลิกงาน
เพราะว่าถ้าถ้าต้มก็เหมือนกินก็เคยกินให้ดูแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้มันก็อีก
แต่จริงๆก็มีคนขอต้มอึ่งใส่ใบมะขามเยอะนะ
อ๋ออะไรอ่ะอีกเมนูเหรอ
อึ่งอึ่งใส่ใบมะขามน่ะ
อืม
มันจะเปลี่ยนรสชาติเหรอ
มันก็เปรี้ยวๆใบมะขามอ่ะ
มามาพี่น้องมาเอาพ่อติวเดี๋ยว
พอแล้ว
ว่า
อิ่มป่ะเจ้าทำช้านะ
เอ
ค่อย้
ย
กินข้าวมาแล้ว
นี่มันต้องกินรอบรอบค่ำหรือฟ้าวกินของดีกินรอบค่ำ มาพี่น้องมาเนี่ย
จะเปิดต่อมกับเจ้าก็เดี๋ยวค่อยมีภารกิจค่อยต้องขับรถต่อ
ตัวนึง
ตอนนี้เรามีเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงเจียและเสียงเด็กนะคะต้องขออภัยด้วยนิดนึงนะคะ
เร็ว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  รอสักครู่วันนี้เขาเลิกงานดึกจังวะ
ทำโอครับ
อืม
วันนี้เปิดต่อมกับเจ้าไม่ได้ด้วย เดี๋ยวจะโดนเจ้านายเปิด
เอาไงวันนี้ไม่เปิดต่อม
จะน่าทำได้อีก
เดี๋ยวจะต้องขับรถเดินทางพา มีภารกิจต้องขับรถ
บ่ธุรกิจหลายเนาะเอามาใส่ในเงินน่ะนะธุรกิจหลาย
มายืมแน่
อืม อืม
แบบแอมแอมแอม อืมอยากจะเปิดต่อมได้จังเลยเห็นแล้วน้ำลายยืด
<laughs> เปรี้ยวปากไง
อืมกินในพวกนี้แล้วมันทานน้ำลายเหนียว
ใครบ่เคยลองก็ไปลองกินเด้อพี่น้องเด้อ แอมอยู่หั่นนี่สูตรนี่ หรือว่าสิอัน เฮ็ดอึ่งช็อตแล้วก็ต้มน้ำมาสดน้ำก็ได้
เอาน้ำมาไว้ซดแบบโล่งๆคอหน่อยก็ก็ดี
แม่น สดน้ำ
อันนี้ก็อันนี้เราก็มีน้ำไว้ซดเหมือนกัน
ในจักน้อย เดี๋ยวสดหลายไปได้
เออซดไหลไปได้ เฮ้ย
อืม
เอารถพอแล้ว
อ๋อเดี๋ยวสำนีพ่อ
พอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวช่างนี้พอ
อืมจงมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะ มันจะโตแล้วมันสิบโตลงนี่หั่นน่ะ
อืม
อืมแอบหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ได้บอกบ่ได้จ๋ามันเด้แบบแอมคือเขา
แอมแอมแอม
อืม
ถ้าคลิปไหนอร่อยก็กินไม่พูดไม่จา
อืมลองทำเบิงลองทำเบิง
อืมมา ตีกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่ได้บอกนะ เดี๋ยวก็สิสิตอบไปทางคอมเมนต์ดอก ตอบท่านก็สิตอบ ตอบบ่ตอบไปท่านก็สิตอบไปละ ซาแน่แต่ว่าก็ตอบคือเก่าหั่นละ
ตัดต่อมไปที
ปิดต้อม
ปิดต่อมไปที
ดับข้าวพี่น้องดับข้าวก่อน
ครับ
ดับข้าวปลา
อืม
จักน้อยนึง
อืมกินมายันนี่โอ้ยได้กินก็ชื่นใจ
นะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดมากะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง
ครับ
กดไลค์กดแชร์ subscribe ได้หลายพี่น้องสิได้มีแห้งใจ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปแล้วก็ฝากช่องอันอันนี้เด้อพี่น้องเฟซเฟซบุ๊กช่องสำราญดิงจา
ดิ้งจ่า
พากินอาหารอีสานแซ่บๆเข้าไปเบิ่งแหน่ทั้งสองทั้ง Facebook ทั้งอัน YouTube หั่นละฝากแหน่ทั้งสองช่องทางฝากกดไลค์กดแชร์เอ้ยกดแชร์ subscribe หลายๆพี่น้องไปสำหรับมื้อนี้ อี พี นี่ก็ก่อนที่จากลาพี่น้องก็คือเก่าพี่น้องมักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ